เปิดใจ2นักธุรกิจ อะไรคือแรงดลใจ หันมาทำโคกหนองนา พร้อมเผยช่องทางธุรกิจ ปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าการผุดขึ้นของโครงการโคกหนองนาในห้วงเวลา 2-3 ปีมานี้ ได้รับความนิยมและแพร่หลายเป็นอย่างมากในหมู่ประชาชน ทั้งพระภิกษุสงฆ์เกษตรกร ชาวบ้าน ข้าราชการ หรือแม้กระทั่งในหมู่นักธุรกิจ เหตุผลสำคัญอาจจะมาจากหลากหลายปัจจัยนะครับ อาทิเช่นพื้นฐานสังคมไทยที่มีรากฐานมาจากการเกษตร ผู้คนส่วนใหญ่จึงนิยมชมชอบการทำเกษตร ปัจจุบันคนไทยจำนวนมากเริ่มรับรู้แล้วนะครับว่าผลผลิตพืชผักที่ตนเองบริโภคนั้นอาจจะไม่ปลอดภัยต่อร่างกายเมื่อรับประทานลงไป เพราะจะมีสารพิษเจือปน ผนวกกับโครงการโคกหนองนาได้รับการรณรงค์และส่งเสริมจากภาครัฐมาอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะกรมการพัฒนาชุมชนที่ขับเคลื่อนเรื่องนี้จนเป็นที่นิยมในหมู่บ้านเป็นอย่างมาก รวมทั้งประเทศไทยเองยังได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว และพระบรมวงศานุวงศ์ที่ทรงทำเป็นแปลงแบบอย่างโคกหนองนาในพระราชวังของพระองค์ แล้วกระจายไปในหมู่ข้าราชบริพารตามคำขวัญที่ว่าผู้นำต้องเป็นแบบอย่าง จังหวัดตากนั้นเป็นจังหวัดหนึ่งที่ทีมข่าวเฉพาะกิจลงพื้นที่ไปสำรวจโครงการโคกหนองนากรมการพัฒนาชุมชน ประชาชนส่วนใหญ่ในจังหวัดตากนั้นประกอบอาชีพเป็นเกษตรกร ส่วนอาชีพรองได้แก่การค้าแล้วก็บริการ จังหวัดตากเป็นจังหวัดขนาดใหญ่ที่มีเขื่อนที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะครับ ตั้งอยู่ติดชายแดนเมียนมา เป็นประตูการค้าสำคัญไปสู่ประเทศเพื่อนบ้านรวมทั้งอินเดีย แบ่งการปกครองออกเป็น 9 อำเภอ 63 ตำบล 493 หมู่บ้าน เป็นดินแดนหลากหลายชาติพันธุ์และหลากวัฒนธรรมครับ จากข้อมูลของพัฒนาการจังหวัดตาก โครงการโคกหนองนาจังหวัดตาก แบ่งเป็นงบเงินกู้มี 37 แปลง ขนาด 1 ไร่มี 11 แปลง ขนาด 3 ไร่มี 24 แปลง 15 ไร่ 2 แปลง และมีงบปกติ 74 แปลง แบ่งออกเป็นขนาด 1 ไร่ 63 แปลง และขนาด 3 ไร่มี 11 แปลงครับ ที่น่าสนใจในจังหวัดตากคือปัจจุบันต้องยอมรับนะครับว่ามีนักธุรกิจหันมาสนใจทำการเกษตร แล้วก็ทำโคกหนองนากันเป็นจำนวนมากครับ บางรายนั้นต่อยอดไปในทางธุรกิจ บางรายเพื่อเป็นสถานที่พักผ่อนของครอบครัว แล้วก็เป็นสถานที่ปลูกผักปลอดสารพิษไปในตัวด้วย ทีมข่าวเฉพาะกิจได้มีโอกาสพูดคุยกับ2นักธุรกิจที่หันมาสนใจทำโคกหนองนา คนแรกชื่อว่าคุณมานะปัญญาสอน คนนี้น่าสนใจครับ เพราะว่าเป็นเจ้าของร้านอาหารไทยในญี่ปุ่น เขาทิ้งร้านอาหารไทยแล้วกลับมาจับจอบจับเสียมด้วยแรงดลใจอะไรบางอย่าง ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาเล่าในรายละเอียดทั้งหมดครับ ส่วนอีกท่านหนึ่งนะครับก็คือคุณเฉลิมภพเถาโท คนนี้เป็นนักธุรกิจก่อสร้าง จบวิศวะช่างกล มีลักษณะคล้ายๆกับคุณมานะปัญญาสอนวัยกำลังทำงานครับ แต่ด้วยเหตุผลบางอย่างจึงหันมาสนใจในเรื่องนี้ แล้วก็มีแนวคิดต่อยอดการทำโคกหนองนาด้วย ทั้งเรื่องการจับมือกับมูลนิธิรักดิน รักน้ำ หรือ Earth Safe Foundation ในการสร้างผลิตภัณฑ์ให้กับชุมชน โดยมีผักปลอดสารพิษเป็นวัตถุดิบครับ การเดินทางไปยังแปลงโคกหนองนาจากตัวจังหวัดใช้เวลาไม่มากนักนะครับ ความจริงแล้วอำเภอตากนั้นเป็นอำเภอเก่าแก่มากกว่าอำเภอเมือง เคยเป็นถิ่นฐานของพวกมอญในยุคโบราณ เจ้าแม่จามเทวีนั้นตอนเสด็จไปเมืองลำพูนก็เคยพักประทับที่นี่ครับ สมเด็จพระเจ้าตากสินก็เคยประทับอยู่ที่นี่เช่นกันนะครับ ซึ่งเสียดายว่าในช่วงที่ทีมงานเดินทางไปนั้น สถานการณ์โควิด -19 ยังไม่คลี่คลาย ดังนั้นการจะเดินทางไปไหนมาไหนก็ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษ ทั้งตัวเราแล้วก็เจ้าถิ่นที่จะต้องไปพูดคุยด้วยครับ คุณมานะปัญญาสอนพาชมแปลงโคกหนองนาที่ขุดสระเรียบร้อยแล้วนะครับ ตั้งอยู่บนพื้นที่ประมาณ 3 ไร่ สภาพต้นไม้ ผักที่ปลูกไว้สมบูรณ์ หญ้ารกตามธรรมชาติ มีศาลาพักสำหรับคนเข้ามาดูงาน ข้างๆก็มีโรงสีขนาดเล็กที่ได้รับจากมูลนิธิรักดินรักน้ำตั้งอยู่ด้วย คุณมานะปัญญาสอนพาเราเดินดูหลุมพอเพียง ที่ปลูกผักไว้ทุกชนิดในหลุมนี้นะครับ ซึ่งก็อยู่กันแบบเกื้อกูล คิดดูแล้วใช้พื้นที่น้อย แล้วก็เหมาะกับคนเมืองมากทีเดียวครับ พร้อมทั้งพาเราไปดูน้ำหมักจุลินทรีย์จาวปลวก คือทำมาจากจาวปลวกและข้าวผสมกัน แล้วก็นำไปหมักทำเป็นน้ำหมักจุลินทรีย์สำหรับรดพืชผักและต้นไม้ น้ำหมักนี้บางแห่งทำเป็นเห็ดโคนก็ได้นะครับ คุณมานะปัญญาสอนบอกกับเราว่า หลังจากการจบการโรงแรมและการท่องเที่ยว ก็มาทำงานอยู่ในเมืองไทยพักหนึ่งครับ แล้วก็ตัดสินใจย้ายไปอยู่อังกฤษประมาณ 5 ปี แล้วก็เดินทางไปญี่ปุ่นเปิดร้านอาหารไทยอยู่ที่นั่นอีกประมาณ 22 ปีครับ คุณมานะบอกว่าจะกลับบ้านมาเยี่ยมพ่อแม่ปีละครั้ง เห็นเพื่อนบ้านแถวนี้ทำนา มีแต่ฉีดยาพ่นสารเคมี วันหนึ่งพ่อแม่ป่วยเป็นมะเร็ง ก็คิดว่าสาเหตุส่วนหนึ่งต้องมาจากนี้แน่ๆล่ะครับ พอดีอยู่ที่ญี่ปุ่นมันอิ่มตัว เหตุการณ์นี้ก็เกิดมาประมาณ 3 ปีแล้ว ก่อนที่จะเกิดโควิด -19 ระบาดอีก คุณมานะตัดสินใจปรึกษาแฟนครับว่าขอกลับเมืองไทยและจะมาดูแลพ่อแม่ และในใจก็ตั้งใจไว้เลยนะครับว่าหากกลับเมืองไทยจะขอทำเกษตรปลอดสารพิษเพราะไม่อยากกินผักที่มีสารพิษเข้าสู่ร่างกายเมื่อตัดสินใจคุยกับแฟนเรียบร้อยแล้วก็ตัดสินใจขายร้านแล้วก็เซ้งร้านครับ คุณมานะบอกว่ากลับมาอยู่ที่นี่ประมาณต้นปี 62 หลังจากจากบ้านไปนานถึง 36 ปีก็หันมาทำการเกษตรจับจอบจับเสียมปลูกต้นอินทผลัมปลูกกล้วย ญาติพี่น้องและคนแถวนี้ก็มองเราเหมือนคนบ้าเพราะทิ้งแหล่งหาเงินคือร้านอาหารแล้วก็มาทำการเกษตรตากฝนตากแดด บางคนมองเราแล้วก็ยิ้มบางคนก็มองแบบแปลกๆแล้วก็จากไป แต่เราก็คิดว่ามันคือชีวิตของเรามันคือความสุขของเรา และมันก็สุขจริงๆครับเพราะพูดตรงๆทำเพราะใจรักทำเพราะอยากอยู่กับพ่อและแม่อยากกินผักปลอดสารพิษ เมื่อกลับมาก็พยายามศึกษาหาแนวทางเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่ 9 การจะทำการเกษตรแนวนี้นอกจากใจรักแล้วมันต้องไม่ใช้สารเคมีซึ่งเราก็ไม่มีความรู้เลยไม่รู้จะต้องทำอย่างไร ค้นจากโซเชียลก็พบอาจารย์เบ้หรืออาจารย์จักริดบรรเจิดกิจแห่งวิทยาลัยชาวนาจังหวัดพิจิตรผู้ค้นพบริเริ่มการใช้จุลินทรีย์เจ้าปลวกจุลินทรีย์มหัศจรรย์จึงได้เดินทางไปอบรมกับท่านที่นั่นก็ได้วิชาติดตัวกลับมา ตั้งแต่นั้นอาจารย์เบ้ก็แนะนำการทำเกษตรปลอดสารเคมีตลอด พอดีจังหวะที่กรมการพัฒนาชุมชนก็มีโครงการโคกหนองนาจึงได้สนใจเข้าสมัคร สมัครไว้3ไร่เพิ่งจะขุดบ่อไปเมื่อต้นเดือนพฤษภาคม ก็พยายามหาความรู้เรื่องเศรษฐกิจพอเพียงมาโดยตลอดเคยไปอบรมกับพระอาจารย์มหาสุภาพจากวัดป่านาคำอำเภอกุชินารายจังหวัดกาฬสินธุ์ในเรื่องหลุมพอเพียงการบริหารจัดการที่ดินทำโคกหนองนาก็ไปเรียนกับมูลนิธิดินรักน้ำ หรือ Earth Safe Foundation ขั้นก้าวหน้า เรื่องการต่อยอดผลิตภัณฑ์เรื่องการสร้างแบรนด์เพื่อเป็นสินค้าของชุมชนเป็นโอท็อปตอนนี้มูลนิธิรักดินรักน้ำก็มาสนับสนุนทั้งโรงสีขนาดเล็กและกำลังจะนำเครื่องอบแห้งโรงบ่มเพื่อแปรรูปซึ่งตั้งใจเอาไว้ว่าหากเป็นไปได้นอกจากตรงนี้จะเป็นศูนย์เรียนรู้ดูงานของชาวบ้านแล้วก็จะทำเป็นวิสาหกิจชุมชนด้วยเพื่อต่อยอดให้เราและชาวบ้านอยู่รอดและมีรายได้ ตอนนี้เราทำงานเพื่องานไม่ได้คาดหวังกับเงินทองมาก ความสุขมันก็มีมากกว่าตอนที่ต้องวิ่งหาเงินมากทีเดียว ได้สัมผัสกับธรรมชาติได้ดูต้นไม้ผักที่เราปลูกไว้ หวังว่าวันหนึ่งตรงนี้จะเป็นที่พึ่งให้กับชุมชนเพื่อเป็นแหล่งผลิตอาหารปลอดสารพิษให้กับสังคม สรุปเหตุผลสำคัญของมานะปัญญาสอนที่เลิกทำร้านอาหารไทยในญี่ปุ่นแล้วหันมาจับโคกหนองนาก็คือ 1. กลับมาดูแลพ่อและแม่ 2. ต้องการทำโคกหนองนาปลอดสารพิษ และ 3. ต้องการทำศูนย์เรียนรู้และต่อยอดเป็นวิสาหกิจชุมชนอาหารปลอดสารพิษโดยมีมูลนิธิรักดินรักน้ำหรือ Earth Safe Foundation เป็นพี่เลี้ยงให้ ซึ่งเท่าที่พูดคุยนะครับคุณสุทธิพงษ์จุลเจริญอธิบดีกรมการพัฒนาชุมชนบอกว่าหลักการนี้เป็นไปตามเป้าหมายของกรมการพัฒนาชุมชนที่ได้คาดหวังเอาไว้ครับ ในขณะที่เรากำลังพูดคุยอยู่นั้นคุณเฉลิมภพเถาโทบุคคลเป้าหมายอีกคนซึ่งอยู่ไม่ไกลจากแปลงของคุณมานะปัญญาสอนมากนักก็ได้เดินทางมาสมทบด้วยนะครับพร้อมกับชวนไปดูแปลงโคกหนองนาของเขา คุณเฉลิมภพเถาโทบอกว่าตนเองจบวิศวะเครื่องกลมีความรู้เรื่องการก่อสร้างการติดตั้งเครื่องจักรทำธุรกิจรับเหมาก่อสร้าง ตอนหลังพอมีเงินเก็บจึงได้ซื้อที่ดินตรงนี้แล้วก็สนใจทำการเกษตรมานานแล้วแต่ก็ไม่รู้ว่าจะเดินไปแบบไหนถูกวิธีหรือเปล่าพยายามศึกษามาโดยตลอด คุณเฉลิมภพบอกว่าเป็นจังหวะที่ดีที่ได้เข้ามาร่วมโครงการโคกหนองนาตรงนี้ก็ต้องขอขอบคุณผู้บริหารกรมการพัฒนาชุมชนและพัฒนาชุมชนในจังหวัดที่มอบโอกาสให้ หลังจากที่สมัครไปแล้วก็ไปอบรมตามศูนย์ต่างๆตามที่กรมการพัฒนาชุมชนจัดให้บ้าง บางจังหวะก็ไปกับพี่มานะปัญญาสอนเพราะเราอยู่ใกล้กันทั้งที่วัดป่านาคำทั้งกับมูลนิธิรักดินรักน้ำท่านเหล่านี้ก็ให้โอกาสแก่เราจริงๆไปเรียนการแปรรูปการประดิษฐ์ผลิตภัณฑ์การเรียนการทำตลาด คุณเฉลิมภพยังบอกอีกนะครับว่าเป้าหมายของคุณเฉลิมภพตรงนี้นอกจากทำโคกหนองนาแล้วมีอาหารปลอดสารพิษก็จะทำร้านกาแฟร้านอาหารพร้อมทำเป็นโฮมสเตย์ที่พักสำหรับการท่องเที่ยวเชิงเกษตร ตรงนี้เป็นเนินเขาที่ลาดชันมองเห็นทิวทัศน์ภูเขาและก็ที่ราบสวยงามเหมาะแก่การทำบ้านพักผ่อนใครที่อยากจะมาพักมาทำอาหารกินเองอยากเที่ยวชมวิถีเกษตรผักปลอดสารพิษก็สามารถทำได้ คุณเฉลิมภพยังเล่าอีกนะครับว่าความจริงประการหนึ่งที่ผมได้หันมาทำโคกหนองนาคืออยากอยู่กับพ่อเหมือนกับพี่มานะ อยากทำเกษตรปลอดสารพิษ พ่อผมเดิมนั้นเป็นเกษตรจังหวัดเก่าพอจะมีความรู้เรื่องนี้อยู่บ้างท่านก็มาดูแลให้อนาคตตรงนี้ก็จะทำเป็นวิสาหกิจชุมชนซึ่งตอนนี้ได้คุยกับทางมูลนิธิรักดินรักน้ำหรือ Earth Safe Foundation แล้วหากเรามีผักปลอดสารพิษมีผลิตภัณฑ์ปลอดสารพิษเช่นเครื่องแกงทางเขาก็พร้อมที่จะรับซื้อแล้วก็หาตลาดให้ เมื่อทีมงานถามถึงจุดอ่อนของการทำโคกหนองนามองเห็นอะไรบ้าง คุณเฉลิมภพเถาโทบอกว่า อันดับแรกเลยคือต้องมีการวางแผนก่อนทำจริง อย่างเช่นขุดสระมันจะต้องวางแผน 80% ลงมือปฏิบัติ 20% ไม่ใช่วางแผน 20% แล้วปฏิบัติ 80% เคยไปประชุมร่วมกับทางอำเภอ เวลาเราจะพูดอะไรไม่ฟังเลย เพราะอย่างที่ตรงนี้มันลาดชัน มันเป็นที่เชิงเขา เราก็รู้อยู่แล้วว่าเวลาขุดมันเสี่ยง สมมุติว่าเจอหินเราจะทำอย่างไร ตรงนี้มันต้องมีการบริหารความเสี่ยง หากเจอจะทำอย่างไร ช่างคุมงานรถขุดจะได้มีทางออก ไม่ใช่เมื่อเจอปัญหาแล้วมาแก้ทีหลังมันจะเสียเวลา ตรงบ่อผมนี้แม้สตง.ยังตำหนิเลย ตรงนี้ก็เป็นปัญหา เพราะเขาไม่มีความรู้เรื่องนี้ รู้แต่ว่าคุ้มค่าหรือไม่คุ้มแค่นั้น พวกนี้อาจจะไม่รู้ศาสตร์ของในหลวง ไม่เคยศึกษาหาความรู้ สุดท้ายตอนนี้เป็นอย่างไร สระน้ำเต็ม ผลผลิตเขียวงามโตอวบ อันนี้คือจุดอ่อนของหน่วยงานภาครัฐที่จะต้องแก้ไข เรื่องที่2เรื่องภูมิศาสตร์สำคัญ บางพื้นที่ภูมิศาสตร์ไม่มีน้ำ น้ำฝนก็น้อย ตรงนี้เรื่องบ่ออาจจะไม่จำเป็นต้องมี 2-3 บ่อ ขอเป็นเพียงบ่อบาดาลได้ไหม หาบ่อเล็กๆสักบ่อหนึ่ง ตอนนี้กรมการพัฒนาชุมชนมาถูกทางแล้ว หลักการดีมาก แต่หากไม่มีน้ำทำการเกษตร มันก็ไปต่อไม่ได้ เลิกคุยเลย ตรงนี้ผู้มีอำนาจอาจจะต้องหาทาง และเจ้าหน้าที่พช.ในพื้นที่อาจจะต้องทำการบ้านหนักขึ้น สถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 ทำให้พนักงานออฟฟิศ พนักงานโรงงานในภาคธุรกิจ ภาคบริการ และภาคอุตสาหกรรมจำนวนนับล้านคน รู้สึกและสัมผัสได้ถึงความไม่ปลอดภัยและไม่มั่นคงในรายได้ ผู้คนจำนวนมากนะครับ จึงหันกลับไปอยู่ท้องถิ่นบ้านเกิด ในขณะที่หลายคนเริ่มวางแผนสำรอง เพื่อสร้างความมั่นคงด้านอาหาร ความมั่นคงให้กับชีวิตและครอบครัว ซึ่งเป็นทางออกหนึ่งในยุคนี้ นั่นก็คือโครงการโคกหนองนานั่นเอง ซึ่งทั้งหมดนั้นก็สอดคล้องกับเป้าหมายของโครงการพัฒนาพื้นที่ต้นแบบ การพัฒนาคุณภาพชีวิตตามหลักทฤษฎีใหม่ประยุกต์สู่โคกหนองนาโมเดล ของกรมการพัฒนาชุมชน ที่ต้องการฟื้นฟูเศรษฐกิจท้องถิ่นและชุมชน ผ่านการสร้างงานสร้างรายได้ให้แก่เกษตรกร แรงงาน และบัณฑิตจบใหม่ รวมไปถึงกลุ่มแรงงานที่อพยพกลับท้องถิ่นและชุมชนทุกๆคนด้วยครับ